ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี รองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัยตันติสิรินผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขได้ประกอบพิธีถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอกราบเรียนเชิญครับ
ชัยตันติศิรินด้วยความเคารพค่ะ ท่านสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่หนึ่ง แพทย์หญิงบุญสิริจันทร์สิริมงคล การพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
พยาบาลชุมชนทุกแห่งในจังหวัดลำปาง รวมถึงสปสชเขต เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการของประชาชนกลุ่มเสี่ยง ในพื้นที่ห่างไกล สอง คัดกรองความเสี่ยงในโรคที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศ ซึ่งให้บริการในจำนวน ยี่สิบเอ็ด คลินิกดังนี้ คลินิกคัดกรอง
เปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบไทยมีอัตราเกิดต่ำกว่าอัตราตาย ครับคือคนตาย มากคนเกิดน้อยผลก็คือ พลเมืองไทยในอนาคตจะลดลงนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ทราบว่าคนผู้สูงวัยก็มากขึ้น
ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งครับ ขออนุญาตปรบมือดังๆครับขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและผู้บริหารทุกท่านครับ
เหินวิทยาที่ส่งการแสดงในชุดของ
ค่ะ
To be Number One มาให้ชมในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ ช่วงนี้คงจะขออนุญาตท่านประธานในพิธีนำขั้น
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง และโรงพยาบาลลำปาง คลินิกกระดูกและข้อ แพทย์แผนไทย โรคสมองเสื่อม การตรวจหัวใจ และโรงพยาบาลลำปาง ร่วมกับโรงพยาบาลเถิน โรงพยาบาลสบปราบ โรงพยาบาลแม่พริก ขอเชิญประชาชนในพื้นที่อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ร่วมงาน การบริการตรวจความพร้อม เดี๋ยวไปแจ้งก่อน เดี๋ยว
<laughs>
ค่ะ คุณวิเชียรนันตาจุดซักประวัติที่สามค่ะ หยิบชิววงศ์จุดซักประวัติที่สามค่ะ
ต้อง
ดังนั้นเรามีโครงการพัฒนาการ แล้วก็เราก็วินิจฉัยให้ที่นี่เลยหมอ
มีก็บ้างเหมือนกันเนาะแต่มันน้อยนะครับ